สวัสดีอยู่เมืองล้องแจ้งเนาะไผมาเมืองล้องแจ้งก็ลองมาสัมผัสมึงทางขึ้นกันยากอยู่ แต่ขึ้นมานี่วิวโคตรงามเนาะ
เออ
ขึ้นมาวิวโคตรงาม แต่บ่ต้องตกลงไปเลยตกลงไปตายเลยแบบบ่มีชีวิตรอดเลย
<laughs> เออ
สนามบินอยู่นี่แหละขึ้นไปฮอดพุ่น
โอ้โตโตมือซีไปเห็นบ่สนามบินเห็นบ่ฮั่น
อืมนะอยู่นี่ก็แม่นสนามบินแม่นบ่
โอ้สนามบินเนาะนี่เนาะ
แล้วก็ขึ้นไปซื้อไปฮอดพุ่นสนามบินคือกัน
อืม แล้ววัดอยู่ไสวัด
วันหันดิ
ไสไสซีซีอันดีๆดู
นี่
โอ้บนปลายมือบนซีเนาะวัดเนาะโอ้ตัวนี้จะเป็นพระเอกเนาะพระเอกไกด์นำเที่ยวของเมืองล้องแจ้งได้นี่
เขาเคยเลาะมืดเมืองล้องแจ้งละ
โอ้เคยเคยเลาะหมดนั่นบ่
อืม
มีบ่ไหนได้ยังพันฮูเมืองล้องแจ้งนี่ฮูหมดทุกแจแล้ววะ
หูหมดละ
ฮูหมดลั่นบ่
ต่อไปเขาหูหมดเมืองล้องแจ้งละ
อืม
ตอนเขามาล้องแจ้งนี่เขาหูหมดเลย
ฮูหมดเลยบ่
ชื่อเทวชื่อว่านิพนธ์บอกชื่อแท้ไปเลยก็ได้วะ
สบายดีสบายดี ตอนนี้เรายืนอยู่อยู่สนามบินเมืองล้องแจ้งเนาะมื้อนี้เรามากับไก่น้อยได้อมื้อนี้มื้อนี้เรามานำไก่นำเที่ยวซื้อหยังไก่นี่แนะนำตัวได้
ชื่อว่านิพนธ์
โอ้สวัสดีโพดอายุจากปีละ
เออแปดปี
อายุแปดปีโอ้พอดีน่าฮักเนาะอันนี้คำพูดเด้อมื้อนี้เรามื้อนี้มื้อนี้เรากับน้องนิพนธ์จะพาทุกคนขึ้นพุ่นละทุกคน ขึ้นผาชมวิวเนาะชมสนามบินชมสนามบินเมืองล้องแจ้งนี่แหละแล้วก็ชมเมืองล้องแจ้งขึ้นได้ย่อไหวบ่ไกด์ว่าอย่างไร
จะบ่สูงเกินไป บ่รู้
ไหวไหวปะ
กล้าไปอยู่
<laughs> อันนั้นทุกคนเนาะเราจะขี่รถอ้อมไปพุ่นละก็พุ่นละขึ้นทางพุ่นละมันจะมีทางด้านหลังพุ่นเนาะไปไกลไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากับไกด์น้อยจะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวเนาะเมืองล้องแจ้งบรรยากาศของเมืองล้องแจ้งว่าจะเป็นแบบไปเบิ่งนำกันเลยเด้อทุกคนเด้อไปเออโอ้บุกป่าลุยเข่าได้ได้ไหมนี่
ว้ายบุกะ
ฮะอืม
บ่เคยขึ้นฮอดที
เออขายแล้วทุกคนเลยอู้บอลเมื่อกี้อันตรายหลาย
บ้านลุงที่ลุงจังได้หรือบ่มีที่
อ้าว
ไปที่สุดตอน
เออเราต้องสู้เนาะเรามาถึงจุดนี้แล้วใครหนึ่งแล้วทุกคนโอ้ไปลุยลูกเดียว เอา
อันนั้นบุขึ้นมาบุฮอดแล้วเนาะ
แม่นแหละ มันสั่นในบอลเมื่อกี้นั่นแหละ โอ้
ขณะบุขึ้นมาบุฮอดจุดนี้ดอก
แม่นแหละ
เฮ้ย เวลาบุมีโบจับ
ไกลน้อยเนาะ
รู้สึกว่าใครจิตตกเลย อาจจะ
ยังไงคนล่อ
เจ้ ขึ้นไป ไป
โอ้ นะทุกคน โอ้
โอ้ บ่นำบ่ได้เฮ้ย
ฮะ แม่นล่าพี่นะทางนี้
อันอันทางลงไปบ่
แบคิดว่าไม่ทางนั้นเนาะ
ทางลงแบบง่ายๆ
แบขึ้นมาขึ้นนี่ไปมันขึ้นได้เนาะคุณรู้ไหม
บ่ บ่ได้แท้ เพราะว่าเป็นแบบ
ไป
อันนั้นเนาะ
โอ้
โอ้ ไงไปพักกินน้ำอยู่นี่ก็บอก
เออ พักกินน้ำก่อนวะ
บุกล้ามองไปทางลุ่มนะ
พักกินน้ำก่อนวะ
พักกันบ่
เวลาน้อยพักกินน้ำก่อนบอกคนวะ โอ้ขอพักกินน้ำก่อนทุกคน
เมื่อยเนาะ
ไหวมาละ
ไหวอยู่
ไหวยืนบ่
น้ำ
โอ้หาน้ำกินก่อน นี่พาหลานน้อยสุดล่อมาลิ้นเนาะ เอา
อะไรมึงกินวะ
กิน โอ้กินน้ำก็ทุกคนเลย โอ้ฮอต เหงื่อแตกกระแตนเลย
ปวดเหนียว
ฮะ
น้ำปวดเหนียว
ปวดเหนียวอีกโอ้ย
จะไปเหนียวแสงบัก
ไปเหนียวไว้
เหนียวจะรู้มันเนาะ
ไปเหนียวใส่
รู้
โอ้ยจะไปไกลเลยเด้อเออฮั่นแหละ อืมปวดเหนียวมันมา
จะทำดังอย่างเดียว
ไปเดินทางต่อ นี่ก็บดลแล้วทุกคน <coughs> โอ้ อู้ ขึ้นได้วะนี่น่ะ
ว้า ทางขึ้นหัน
<laughs> ตายตายตาย
ทางนี้
ฮะ
ทางขึ้นกับมันยากละยังขึ้นแบบนี้อ่ะ
อืม โอ้มันมาทางพี่ มาทางพี่ เอาค่อยๆเด้อ โอ้
คันเสื้อเกือบนั่งคือจิบตลอด
ฮะ อืม
มึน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 ตลอด
เออ
โอ้โห
โอ้ มันนี่อัน พาหลานน้อยมาเข้าคลิปนำเนาะโอ้
อ่ะ
เอานี่ก็นี่ก็มีเส้นทางอีกเลยเนาะ
ทางผู้บอก
แต่ตัวนี้เราจะไป เห็นบ่
แม่พูดว่าทางก็มันลงเรื่อยๆเลย
ไป โอ้เหงื่อออกเลยทุกคน
เขาเขาบ่เคยขึ้นฮอดจุดนี้
เอาก็กลายครึ่งทางมาแล้วเนาะ โอ้
บ่
เห็นแล้ว
ยากกว่า ยากเนาะ
อืม อืม ฮะ โอ้ ฮึบ
โอ้ยขาสั้น
โอ้ โอ้
เป็นแบบนี้ละขาสั้น
โอ้
ขาสั้นก็เดียวงามมันคือขาสั้น
ฮะ ขาสั้น
เห็นเอาเงาขึ้นเลยคือจะยากสาวใช่ว่าบัตรขึ้นบอกง่าย
ใช่ไหม นั่นปอโทษทุกคนเลย
โอ้ย ที่ขึ้นแบบอุ้ยถ้ำ
พวกมีถ้ำอีกแล้วนี่เนาะ
ลองเข้าไปสำรวจบ่
สำรวจอ่ะอ้าว
เขาเคย
เส้นนี้คือลงไปพุ่นละ
ฮะ
อ้าวบ่แม่น
ทางลง
แม่นวะ
ขึ้นถึงเหรอ จิบุเมียน บุเมียนที่เขาก็บุเคย
เอาทุกคนทางนี่เขาออมเลยโอ้ขึ้นพี่ขึ้นพี่เลย
คือพี่
โอ้พี่
โอ้โหทางที่จีแคบขอบใจด้วยทำ
ฮะ
แล้วเพื่อเอาแล้วเพื่อเอากับ
คอยโหลด โอ้ เพื่ออะไรมีแต่ผาหินไหม โอ
โอ้
้ หลานน้อยก็มาฮอดแล้วเนาะ
อาดังพูด ขึ้นไปดังพูดดิ
ขึ้นไปนี่เนาะ นี่วะ
อ่า
โมแม่นตีวางนี่แม่นวะ
แม่น
ไป
น้ำบุญเคยขึ้นมา
หรือว่าพุ่นเบาะขึ้นง่ายกว่า
ขึ้นง่ายจะบ่
ตัวเห็นกันไปทางนี้เบาะ เออขึ้นนี่ก็ได้ โอ้โย
อุ้ยอ่ะ
โอ้
เอ้ย ขาสั่น
โอ้
ขาสั่น ขึ้นได้บ่
ได้
ขึ้นบ่ได้ครับขึ้นบ่ เอ้ย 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 ตอบแป๊บหนึ่ง
อ่า ไอ้ ทุกคน เราก็มาฮอดแล้วเนาะ จุดชมวิว ยู ฮอดแล้วทุกคนเอ้ย
ฮอดแล้ว
นี่ เห็นบ่
บ่ฮอดหรอ
สุดยอด สบายดีลองแจ้งเนาะ โซ่เฮาจีฮอดทุกคน
ว่าถูก ทางขึ้นยากใช่ปะ
สบายดีลองแจ้งเลยนี่นี่ ตอนนี้เรายืนอยู่จุดชมวิวของเมืองลองแจ้งเด้อ
ว้าย ทางน้อยใช่ปะ
อ๋อทุกคนเอ้ย สมมาเมืองสงครามไทยละเนาะ คุณมีอารมณ์ปืนใหญ่อยู่นี่
ก็คือหมวกสงครามที่วอเคอร์
โอ้คุณ เมืองนั้นจะเป็นสันผมมองเนาะงามๆคุณ
โอ้ยนานใหญ่ใช่ปะ น้าใหญ่จะโบดพูดเลย
แต่จะเป็นเมืองลองแจ้งเด้อ
เมืองลองแจ้งประเทศลาว
สนามบินเมืองลองแจ้งเนาะ
เมืองลองแจ้งประเทศลาว
ใครบ่เคยเห็นมาสัมผัสเบื้องตัวจริง เห็นบ่
เมืองลองแจ้งแล้ววะนี่
สุดยอดเลย บรรยากาศยามแลงเนาะ
ยังบ่ถึงหมด
โซ่จะขึ้นมาฮอดทุกคนเลย ใส่พลังงานไปหลายเติบ
มึงไหมทางยาก
กับไกลน้อยนี่ ฮะ
มึงทางคุณนะ
จังไดละ ไหวยังไง
มึงคุณ ไอ้
สุดรอดเนาะเอ้า
มึงหัน
อืม
อ่า เป็นตะด้านอะทางขึ้นทางลง
อันนี้จะเป็นสนามบินเนาะ สนามบินสมัยสงครามของนายพลวังเปล่าเด้อพูดฮอดพูดแล้วทุกคน
เฮ้ย
ตอนนั้นจะเป็นเฮือนของนายพลวัง
นี่บนนั่นแหละบนเอารถไปจอด
วังเปล่าเนาะบนมือที่เขาซีไปเห็นบ่ นี่
เอาเง
ตอนนั้นจะเป็นเฮือนของนายพลวังวังเปล่าเด้อบนนี้เนี่ยเนาะ
ไอ้ บนนั่นแหละบนเอารถไปจอดนะ
ใช่
เนี่ย เอาไปจอดเอาเปิดกล้องเขาก็หิบแรงเข้ามา
โอ้บนท่านเนาะ บนข้าบนข้าพเจ้ายืนตอนทำอิฐนั่นนะตอนที่ขึ้นมามันอยู่จุดนั้นแหละทุกคน เอาเอาขี่รถอ้อมมาขึ้นมาตามทางนี่ซอทางขึ้นบ่เห็นทุกคนเลย โอ้
เมื่อยครับ
สุดยอดมานำไกลน้อยมานี่
มาเอาน้ำมากินดู
เบิ่งเขาจิพาทุกคน เบิ่งบรรยากาศอ้อมๆเนาะ โอ้สันภูม่วง งามมากนะทุกคน ตัวสันภูม่วงเนาะ เรียบอ้อมเมืองเลยฮะ
อันนั้นคือกระทุนอะ กระทุนเอาไว้ยิงอยู่ถึง
กระทุนตัวนี้เนาะคืองามคืองามกระทุนนี่บล่าวะ
แม่นเอาเชือกมัดมาแล้วก็ใส่ไปนี่แล้วก็ยิง
คืองามกระทุนนี่ทุกคน
แล้วก็ยิง
ได้ความรู้สึกเมื่อยปะ
ความรู้สึกว่าบ่อยากลง
บุอยากลงเลย
อยากนอนอยู่นี่
<laughs> อยากอยาก เพิ่นบุอยากลงเพิ่นอยากนอนอยู่นี่เลยเพิ่นว่า
อ้าวหนุ่มตอนขึ้นมาก็เกือบตายละ
เออ
บาดลงที่แห้งๆกว่านี้บ่
เนาะโอ้ยแม่นกะ เดี๋ยวพาทุกคนย่างบรรยากาศอ้อมกันเด้อ
บาดลงให้มีทางลง
อู้บรรยากาศยามแลงเนาะตะเวนค่อยๆละ
ไอ้ ไอ้
ตัวเบื้องเทงกันจะเป็นบ้านกะ เมืองรถแจ้งเลยทุกคนเป็นบ้านน้ำงัวเนาะตอนนั้นจะเป็นโรงเรียนมันค่อนข้างมืดบ่อยากเห็น
บ้านน้ำงัวแล้วก็เป็นโรงเรียนด้วย
แม่นวะ
อืม
บัลลาเข้าเรียนอยู่กันเลย
งานเด้ เกิดอนุบาล
สุดยอดเลย
ไอ้
อืมโอ้ได้ได้วิวดีเนาะ
อนุบาลใช่ไหม
ยอดเมืองลองแจง สนามบินลงไปพูดเลยทุกคน
โรงเรียนอนุบาล
พูดเลยจะเป็นวัดเนาะ วัดตัวที่เราไปอัน อันนี้ก็เป็นเฮือนของนายพลวังเปล่าเด้อยังบ่ทันได้พาทุกคนไปเบิ่งซ้ำเนาะฮะ
เอาละเอาละได้ไปวัดเหรอ ไอ้ ไอ้ ไอ้ตอนเขาจะลงเขาปิดกล้องก่อนเราตัดภาพตอนเขาย่างไปเอารถเดินตัดภาพว่า
เออ
จะไปที่เนาะทาง
อะไร
เขาลงมาแล้วเนาะ
วันนี้พาหลานน้อยมาเนาะเกือบบ่รอด
เขา เขาลงมาแล้วเขากำลังจะไปเอาลูกเมื่อเนาะแบบนี้
เออ
เปิดกล้องตั้งแต่ตอนเขาย่างไปเอารถ
เฮาหลายทุกคนเห็นบ่ นี่จะเป็นภาพบรรยากาศของเมืองล้องแจ้งเนาะที่ทุกคนบ่เคยฮู้มาก่อนเมืองล้องแจ้งนี่
ระวังเด้อ ระวังด้วย
สุดยอดเลยคุณวิวเนาะ
ตกลงไปตายได้แบบบ่มีชีวิตเหลือเลยได้
สุดยอดเลย
ระวังตกลงไปตายได้
ตายเล่นบ่
อืมผมว่า
<laughs>
มึงไหมต้นไม้บักละลายกว่าจิรอดไปจากต้นไม้นะบ่รอดดอก
ใช้ต้นไม้
อืม
ต้นไม้คนว่าลองแนะนำมึงลูกไก่นี่ว่าจังใดเป็นจังไดเมืองลองแจ้งเฮานี่บ่
ไปจากได้บ่เคยเห็นวิวแบบนี้เลย
เคยขึ้นมาบ่นี่
เคยขึ้นมาแต่ขึ้นมาสุดเจ็ดคนมาก็เลยขึ้นบ่ได้
<laughs> โอ้เจ็ดเจ็ดคนมามาตอนใด
มาตัวตั้งแต่ตอนตั้งแต่สองพันสิบเอ็ดแต่บ่ฮอด
สองพันสิบเอ็ด
เออแต่บ่แต่บ่แม่นตอนนี้มาไปโดนๆตั้งแต่
โอ้ขนาดอายมานี่ขึ้นบ่ได้เนาะ
บ่มีพัฒนามา ฮะเจ็ดคนขึ้นบ่ได้
สุดยอดเลยบรรยากาศเนาะ
คือบ่สุดเพราะว่าหลายคนก็ขึ้น้ยากเด้อตั้งแต่ตอนนั้นเรายังอยู่อนุบาลนะ
โอ นั่นบ่ ว่าตอนอนุบาลจะขึ้นมานี่ละ
อืม
ตอนนี้เรียนห้องใดตอนนี้
ตอนยังเรียนห้องปสาม
ปสามละโอ้
อ่าดูบ่แม่นเฮาเข้าห้องปปหนึ่งอยู่เฮาเฮาขึ้นมานี่
อืม ตอนเพิ่นขึ้นมานี่ห้องปหนึ่งเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ปสามละ <laughs> บรรยากาศยามแลงเนาะพูนเนาะ
คนที่รอดจากปหนึ่งไป
ตอนนั้นเส้นเส้นทางไปเวียงเนาะแล้วก็ขึ้นไปแข่งไซสมบุญเด้อทางไปเส้นขวางจะไปเส้นนั้นทุกคนบ่บ่ดินแดงๆนั่นแหละตอนนั้นจะเป็นทางเส้นไปเส้นขวางเนาะออกสู่เมืองผาไซนั่นแหละ
สังขวางวะ ไอ้
ขึ้นไปเส้นขวาง
บ้านไอ้ครอบครัวอายุแข็งกว่า
แม่แล้วไปยามอ้ายเด้อมาหน้าเด้อ
<laughs> โควิดตอนนี้อยู่แข่งอาทิตย์หลาย
เงินบ่ มาหน้าไปยามอ้ายเด้อเด้อ
เอาละบ้านเอาเร่งดิ
อยู่ไซสมบุญคือเดียว
ใช้สมบูรณ์คือเดียว
อืม
ได้เห็นหน้ากันปะ
เห็นแท้สุดยอดเลย
ห้องขนมปดเกือบสนุกทีเดียวนี่คือจีขึ้นบลอดนะทุกตีมื่นอ่ะ
นี่จะเป็นเมืองลองแจ้งเด้อเมืองประวัติศาสตร์สมัยสงครามพวกอะไรทุกคนที่หลายๆคนอยากมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะก็คือเมืองลองแจ้งนี่แหละแต่บ่มีโอกาสได้มาแต่ข้าพเจ้าได้มาฮอดมาถึงแล้วก็ถ่าย
ไอ้ไง แต่แต่แต่ก่อน
ภาพบรรยากาศของเมืองลองแจ้งให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะถ้าใครมีโอกาสมาก็จังมาเบิ่งตามหลังเด้อทุกคนเด้อ
แต่ก่อนนั้น แต่ไอ้ไง
โอ้ตัวนั้นจะเป็นเฮือนพักของเจ้าชีวิตเนาะทุกคนเนาะเพิ่นสร้างมาให้เจ้าชีวิตมาเยี่ยมยามเมืองลองแจ้งในพักตัวพูดอะไรทุกคนบอนเสาบอนนั้นมีเสาสองเสาตั้งอยู่พุ่นแหละเสาของสัญญาณโทรศัพท์เนาะ
ไอ้ไงเขาเคยขึ้นไปหันเลย
เคยปะ
เออ
เคยขึ้นไปมือหน้าพายขึ้นไปเด้อไปบ่
อืมไป
ไป <laughs> จากลาวแล้วเพิ่นว่าขึ้นมาครึ่งทางโอ้ยยอมมาซั่น
แต่ใกล้จึงว่ามันตกสู้น่ะเพราะว่าเขานอนตั้งแต่ตอนใกล้จึงหอ
โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจังน้อยเราจะพาทุกคนลงไป
ไปเต็มก่อนจะเข้ามา
โอเคทุกคนเอาก็ลงมาฮอดทางแล้วเนาะ
เฮ้ย
รู้สึกเมื่อยเมื่อยหลายแบตแบตโทรศัพท์เราก็หมดเลย
ใกล้จะหมด
เห็นบ่ ฮะ
ใกล้จะหมด
โอ้ โอ้เกือบเกือบบ่รอดเนาะมื้อนี้ไกลได้เต็มที่เนาะบุญอนาคตจะเป็นนักปีนผาได้นี่อ๋อสุดยอดเลย
ก็ใน อนาคตเราจะเป็นนักเตะ
<laughs> เป็นนักเตะโอ้เด้อทุกคนเด้อคลิปนี้ก็ขอฝากซะนี่เนาะใคร
เอาไปอยากคือไปถ่ายตั้งแต่ตอนผมกินส้มก่อน
เข้ามาอย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สองไอ้น้องเฮาเด้อทุกคนเด้อ
ไปอยากคือไปกิน
ขอฝากไว้ในคลิปนี้เนาะเพราะว่าเฮาลุยเต็มที่บ่เคยบุกลุยในนี้จากเทื่อเนาะแม่นบ่ล่ะเนาะเต็มที่บ่
เคยขึ้นอยู่แต่ขึ้นไปสุดดอก
เออเฮาก็จะกลับรถเฮาจอดได้พุ่นทุกคนพุ่นเฮาขึ้นเฮาลงมาเนาะเบิ่งอันนี้คือว่าบ่ได้สูงเลยทุกคนขึ้นไปโอ้บ่แม่นอันนั้นเนาะ
ไอ้จูมันลีมันจึง
โอเคคลิปนี้ก็จะขอจบซะนี้เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย
แอมเต ที่มันจัน จุบที่มันจันนี่เว้ย